เอาละครับ สวัสดีครับทุกๆคนยังอยู่กับผมกู้ Coolerist และนี่คือรายการข่าวประจำวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2565 ครับ วันนี้นี่ผมรีบปั่นข่าวมาให้ได้เร็วที่สุดเพื่อที่เราจะตามไม่ถึงวันที่ 1 หรือวันที่ 2 นะ ตอนนี้มันเป็นคืน วันที่ 1 นะ ก็อีกแป๊บเดียวก็จะวันที่ 2 อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องรีบปั๊มอีกสักวันหนึ่งก็น่าจะตามกันทันนะครับ แต่เรามาดูประเด็นเนื้อข่าวกันเลยดีกว่าครับ เมื่อวันที่ 27 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับ มีงาน Pokémon Present ครับ ซึ่งก็เป็นงาน showcase นะครับ อัปเดตความเคลื่อนไหวล่าสุดของซีรีส์ Pokémon แล้วในงานเนี่ยก็มีข่าวเกี่ยวกับ Pokémon เวอร์ชันมือถือหลายอย่างหลายเกมด้วยกันนะ ที่น่าสนใจหน่อยก็คืออัปเดตของ Pokémon Legends Arceus นะครับ ซึ่งอัปเดตล่าสุดเนี่ยมีชื่อว่า Daybreak นะครับ เพิ่มอีเวนต์กิจกรรมให้ไปจับ Pokémon จำนวนมากภายในเกมได้แล้วก็พร้อมให้โหลดทันทีเลยด้วย แต่ข่าวที่ใหญ่ที่สุดก็คงไม่พ้นการประกาศเปิดตัว Pokémon Scarlet แล้วก็ Violet ครับ เกม gen ที่ 9 ของซีรีส์ Pokémon ที่น่าตกใจก็คือตัวเกมจะวางจำหน่ายในปีนี้ฮะทั้งที่เราเพิ่งจะมี Pokémon Arceus ไปเมื่อตอนที่ผ่านมาเนี่ยเดือนเดียวเนี่ยนะต้นปี 2022 แล้วถ้านับ Diamond กับ Pearl ที่เพิ่งจะรีเมคไปแล้วออกเมื่อปลายปีที่แล้วนะและนี่ก็จะออกอีกแล้วช่วงปลายปีนี้นะครับผมไม่เคยเจอเกมระดับนี้ที่แบบออกถี่ขนาดนี้ ขนาดว่าแบบไอซีรีส์ที่ผมกระแนะกระแหนอยู่บ่อยๆ อย่าง Call of Duty หรือ Assassin's Creed ที่เป็นเกมรายปีนะเจอ Pokémon เข้าไปยังอายเลยครับในรอบ 12 เดือน 18 เดือนเนี่ยจะออกกันแบบยับยับขนาดนี้นะสำหรับข้อมูลรายละเอียดของ Pokémon Scarlet แล้วก็ Violet เนี่ยยังไม่มีอะไรมากนอกจากเราจะได้เห็นตัว Starter ใหม่ 3 ตัวนะครับ แล้วก็โลกที่ดูแล้วลักษณะจะเป็น Open World เหมือนกับตัว Pokémon Legends Arceus นะครับ ส่วนกำหนดวางจำหน่ายเนี่ยยังไม่มีนะ มีแค่กำหนดคร่าวๆว่าจะวางจำหน่ายภายในสิ้นปีนี้ ซึ่งสำหรับแฟนๆ Pokémon ก็คงจะเป็นเรื่องน่ายินดีอย่างยิ่งเลยครับ ประเด็นข่าวที่ 2 ครับ นับตั้งแต่ครั้งแรกในปี 2007 นะ Super Smash Bros. ก็เข้าร่วมกับการแข่งขัน EVO มาโดยตลอด แน่นอนสำหรับชาวเกมเมอร์ก็น่าจะรู้จักกันดีนะครับ กับการแข่งขัน EVO ซึ่งเป็นทัวร์นาเมนต์การแข่งขันเกม fighting ที่ศักดิ์สิทธิ์ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกนะ เกมของ Nintendo อย่าง Smash Bros. เนี่ยก็เข้าร่วมงาน EVO มาตลอดตั้งแต่ปี 2007 แต่ในคราวนี้พวกเขาประกาศแล้วครับว่าขอถอนตัว Super Smash Bros. Ultimate ออกจากงาน EVO ครับสำหรับสาเหตุนั้นไม่มีใครทราบนะว่าเหตุผลเบื้องหลังมันคืออะไรนะครับ แต่ที่น่าจะเป็นไปได้มากที่สุดก็เพราะว่าปู่นินเนี่ยได้ไปดีลกับ Panda Global ครับ ซึ่งก็เป็นผู้จัดการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ e-sport อีกเจ้าหนึ่งนะให้ได้สิทธิ์ในการจัดการแข่งขัน Smash Bros นะครับ ก็น่าจะเป็นเหตุผลหลักนะ ปู่นินแกก็เป็นอย่างเงี้ยแกจะอินดี้นะครับทำอะไรก็ไม่ค่อยสนใจใครในเมื่อตัวเองใหญ่พอที่จะ แบกงานทั้งงานได้หรือว่ามีอะไรของตัวเองได้โดยที่ไม่ต้องง้อใคร แกก็มักจะเลือกที่จะไม่ง้อครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอาจจะเป็นเรื่องที่น่าเศร้านิดๆสำหรับ community เกม Fighting นะที่ Smash จะไม่ได้อยู่ในงาน EVO อีกแล้ว แต่ถ้าใครที่ยังอยากจะติดตามการแข่งขันโดยรวมๆทั่วไปของ EVO อยู่เนี่ย ก็ไปรอชม live stream ของพวกเขาได้ในวันที่ 8 มีนาคมนี้ครับ จะมีรายละเอียดของงานปีนี้มาแจ้งให้ทราบกันครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่าถ้า Elden Ring วางจำหน่ายบนเครื่อง PlayStation 1 จะหน้าตาเป็นยังไง ถ้าสงสัยแล้วก็มีมือดีจัดการทำให้ดูเรียบร้อยแล้วครับ นั่นก็คือมือ 3D Artist แล้วก็ Visual Effect ชื่อว่า Hoolopee นะ น่าจะอ่านว่า Hoolopee นะ เขามีช่อง YouTube ในชื่อเดียวกันด้วยนะครับ เขาได้สร้าง trailer Elden Ring ด้วยกราฟิกแบบ PlayStation 1 ขึ้นมา แล้วก็ไม่ได้มีแต่ Elden Ring นะ เขาทำเกมอย่าง Death Stranding Resident Evil Village มาด้วย แล้วก็เกมอื่นๆ อีกเยอะแยะไปหมดนะ แต่อันนี้เป็นแค่ trailer นะครับ ไม่ใช่เป็น demo หรือว่าเป็นเกมที่เล่นได้แบบตอน Bloodborne ที่ผมเอามาเล่นให้ดูกันนะ อันนี้ถ้าใครสนใจก็ลองเข้าไปกดติดตามดูที่ช่องเขาได้ครับ มีอะไรให้รับชมกันเยอะเลยทีเดียว แล้วก็ประเด็นเรื่องสุดท้ายของวันนี้นะ เป็น Turn of Event ที่ทั้งน่าตลกแล้วก็เรื่อง feel good เรื่องหนึ่งเลยทีเดียว นั่นก็คือเวลาเราได้รางวัลอะไรมาเนี่ย เราก็น่าจะภาคภูมิใจกับมันมาก ๆ ถูกไหมฮะ แล้วเราก็น่าจะเก็บรักษารางวัลนั้นไว้อย่างดี แต่เรื่องนี้อาจจะทำให้คุณฮาก็ได้นะ เมื่อสตรีมเมอร์ท่านหนึ่งครับ ช่องของเขาชื่อว่า PrestigeIsKey นะครับ เขาไปได้ถ้วยรางวัล The Game Award มาจาก eBay ครับ คือถ้าจำกันได้นะโมเดลรางวัลตัว Game Award ก็จะเป็นหุ่นรูปทรงเหมือนผู้หญิงแล้วก็มีปีกนั่นแหละ ตอนแรกเขานึกว่ามันเป็นของปลอมนะครับ ของทำเลียนแบบอะไรพวกนั้น แต่พอเช็คไปเช็คมา มันเป็นของจริงครับ เขาถามคนขายว่าไปเอามาจากไหนนะ คนขายก็บอกว่าก็น่าจะเป็นของสตูดิโอที่มันเจ๊งปิดกิจการไปอะไรทำนองนี้แหละมั้ง มันก็น่าจะแบบติดติดหลงหลงมาอะไรทำนองนี้นะ เขาก็เลยเมื่อรู้ว่ามันเป็นของจริงก็เลย bid ประมูลมาครับ พอเจ้าถ้วยรางวัลเนี่ยถูกส่งมาถึงมือที่บ้านเนี่ยเขาก็ได้มาสำรวจหยิบจับดูใกล้ๆ แล้วก็พลิกไปดูด้านฐานของมัน ปรากฏว่าฐานของถ้วยรางวัลเนี่ยระบุชื่อของสตูดิโอที่ได้รับชัดเจน นั่นก็คือเกม Celeste ครับ ชนะรางวัลสาขาเกมอินดี้ยอดเยี่ยมประจำปี 2018 นะก็เป็นรางวัลใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย เมื่อเป็นเช่นนี้ครับ ตา Prestige ก็เลยติดต่อไปที่สตูดิโอ Extremely OK ซึ่งเป็นทีมพัฒนา Celeste แล้วก็ทำให้ทราบเรื่องราวทั้งหมดครับว่า จริงๆแล้วตัวทีมพัฒนาเนี่ยไม่เคยได้รับถ้วยรางวัลนี้เลยมาตั้งแต่แรกครับ เพราะเรื่องของเรื่องก็คือในปีนั้นเนี่ยรางวัลนี้คนที่เชิญรางวัลคือนินจานะทีม Extremely OK เขาได้รับการประกาศว่าเอ้ยพวกทีมคุณเนี่ยได้รับรางวัลนะเกมอินดี้ยอดเยี่ยมพวกเขาก็ขึ้นเวทีไปรับรางวัลจากมือแต่ว่าพอลงจากเวทีเนี่ยทีมงานก็มาสะกิดบอกว่าเดี๋ยวขอถ้วยรางวัลคืนก่อนนะเดี๋ยวเราจะมีการส่งไปรษณีย์ ตามไปให้ภายหลังซึ่งก็ไม่รู้ว่าขอคืนไปทำไมเอาไปใช้วนหรือเปล่าแบบว่าเอามาเป็น prop ในการแจกรางวัลไปก่อนหรือเปล่าแล้วเดี๋ยวค่อยมาเขาเรียกว่าส่งกันให้ตามอีกทีความตั้งใจในตอนแรกก็อาจจะเป็นแบบนั้นครับแต่ปรากฏว่าพวกเขาไม่เคยได้รับรางวัลนี้ส่งมาที่ออฟฟิศเลยตั้งแต่นั้นครับเมื่อได้ฟังดังนี้ครับตาเพรสเทจก็เลยบอกว่าอ้าวงั้นก็คงจะเอาไว้ไม่ได้แล้วขออนุญาตส่งรางวัลนี้คืนให้กับทางสตูดิโอก็แล้วกันสตูดิโอก็เลยยินดีเป็นอย่างยิ่งฮะมอบค่าใช้จ่ายทุกอย่างที่เขาไปประมูลมาเป็นเงินเท่าไหร่จ่ายคืนให้ทั้งหมดพร้อมทั้งให้ตัว Copy Game Celeste ที่ได้มีการเซ็นลายเซ็นของทีมงานส่งไปให้ตา Prestige เป็นการตอบแทนครับก็นั่นแหละครับหลังจากที่พลัดพรากจากรางวัลที่ตัวเองควรจะได้มา4ปีสุดท้ายมันก็กลับไปอยู่ในมือของคนที่มันควรจะอยู่นะเป็นเจ้าของที่แท้จริงแล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีครับก็ประมาณนี้นะสำหรับข่าวเช้าไม่ใช่สิสำหรับรายการข่าววันที่ 28 กุมภาพันธ์นะครับก่อนจะจากกันไปนะขอฝากเรื่องประชาสัมพันธ์ก็คือ ในวันพฤหัสที่ 3 มีนาคมนี้เนี่ยจะเป็นเทปแรกของรายการ Level Up นะครับซึ่งเป็นตัวพอดแคสต์ที่ผมทำร่วมกับสถาบัน DIDTC นะครับจะมาพูดคุยเกี่ยวกับข่าวสารวงการเกมแล้วก็รวมไปถึงสัมภาษณ์นะครับบุคลากรในวงการเกมของประเทศไทยด้วยนะจะเริ่มวันพฤหัสนี้เวลา 2 ทุ่มเป็นตอนแรกนะเราจะมีทุกสัปดาห์เนี่ยเราจะทำพอดแคสต์วันพฤหัสเป็น Level Up Easy Mode แล้วก็วันศุกร์เป็น Level Up Hard Mode นะครับสำหรับวันพฤหัส Easy Mode เนี่ยจะเป็นวันที่ทีมงานคุยกันเองนะครับว่าเอ้ย ตลอดสัปดาห์นี้มีข่าวสารมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง ส่วนในวัน Hard Mode วันศุกร์เนี่ยเราจะเชิญผู้ทรงคุณวุฒิในวงการเกมมาพูดคุยกับเรานะครับ ก็จะมีความเป็นทางการนิดนึงในวันศุกร์ส่วนวันพฤหัสนี้เราก็จะตลกโปกฮาสังสรรค์อะไรว่ากันไปนะครับ ก็ขอเรียนเชิญให้ทุกท่านเนี่ยไปติดตามรับชมได้ที่ช่องของ The Level Up Show นะครับ ผมจะใส่ลิงก์อะไรต่างๆ รวมไปถึงช่องของตา Hoolopee แล้วก็ตา PrestigeIsKey เนี่ยผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้ที่ใต้วิดีโอ ก็ขอเรียนเชิญให้ทุกคนไปชมรายการนี้กันด้วยนะครับ ถือว่าเป็นการสนับสนุนผมไปในอีกทางหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับข่าวในวันนี้นะ วันนี้ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตาม ไว้พบกันใหม่คราวหน้าก่อนจะจากกันไป อย่าลืมไปหาเกมอินดี้เล่นกันด้วยสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ